ยกเลิกเลยไหมครับท่าน ยกเลิกไหมครับนายกครับ ระงับ ระงับ ซึ่งระยะเวลามีกรอบเวลาไหมครับนายก มีกรอบระยะเวลาไหมครับที่ระงับ
การเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยเรามีอยู่2ระดับนะครับคือระดับหน่วยปฏิบัติการในพื้นที่เนี่ยเขามีขีดความสามารถในการเก็บกู้ได้เองนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยในพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่เราปฏิบัติการอยู่เป็นประจำแต่หน่วยทหารเนี่ยที่ปฏิบัติการในพื้นที่เนี่ยเขาสามารถเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้นะครับแต่การเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่เป็นทางการแล้วก็ได้มาตรฐาน เต็มรูปแบบเนี่ยคือการเก็บกู้โดยหน่วยบริการทุ่นระเบิดแห่งชาตินะครับซึ่งกองทัพไทยรับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ย มันมี2ระดับที่เก็บกู้กันอยู่นะครับที่เราบอกว่า5พื้นที่เนี่ยคือพื้นที่ที่หน่วยบริการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับจะเข้าไปเก็บกู้นะครับ5พื้นที่ปัจจุบันเนี่ยเข้าไปแล้ว4พื้นที่ยังเหลืออีก1พื้นที่ที่ทางกัมพูชายังไม่ตอบรับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็อีกพื้นที่ที่5เราก็จะเข้าเก็บกู้เลยเรามีกฎการใช้กำลังอยู่นะครับว่าเข้ามาทำอะไรนะครับเตือนยิงนะครับยิงด้วยอาวุธเบายิงด้วยอาวุธหนักนะครับตรงนี้รายละเอียดตรงนี้ผมขอที่จะไม่ชี้แจงตรงนี้แต่ขอให้มั่นใจนะครับว่าหลังจากนี้แล้ว การบัตรการทางทหารเนี่ยเราได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับว่าให้สามารถดำเนินการได้ตามสถานการณ์ครับแต่การพูดคุยกันระหว่างประเทศเนี่ยมันมีกระบวนการที่เป็นทางสากลอยู่นะครับแต่จากกลาโหมจาก GBC ไม่มีครับ
ถ้าเกิด บิ๊กเล็กพูดแบบนี้เสโหน่งคะหมายความว่าไฟเขียวให้กองทัพปฏิบัติการทางทหารได้หรือเปล่าคะ
คือทหารการปฏิบัติการทางทหารเนี่ยต้องฟังรัฐบาล
ค่ะ
ก็ต้องรอจังหวะจะไฟเขียวหรือไม่เขียวส่วนรัฐบาลจริงๆจะเขียวได้หรือไม่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวรัฐบาลไม่ได้อยู่ที่ทหารแต่อยู่ที่ความชอบธรรมในการใช้กำลังซึ่งต้องเกิดจากนานาชาติเกิดจากการที่เขาเห็นว่าทางกัมพูชาเนี่ยได้มีการละเมิดและจริงอะไรต่างๆแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าตอนนี้มันเป็นแผนของท่านฮุนเซนเขาอยากจะกลับไปลูปเดิมก็คือกลับไปสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติอีกรอบนึงไปศาลโลกเพราะว่าไอ้การที่เรามีข้อตกลงอันเนี้ยมันเป็นการบีบให้เขาต้องเดินและให้มันจบ ซึ่งเขามีปัญหาในเรื่องที่ว่า ถ้าใช้เรดาร์ปั๊บเนี่ยไอ้ปราสาทต่างๆจะกลายเป็นของเรา ซึ่งเขาไม่ชอบเขาจะไปตรงนู้นแต่เนื่องจากว่าโดนแทรกแซงจากสหรัฐใช่ไหม
ค่ะ
และสหประชาชาตินี่ก็เลยทำให้เกมเนี้ยเขากลับไปในสถานที่เขาไม่ชอบใจเขาอยากกลับไปเกมเดิม ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า เราต้องไม่ให้เขามีโอกาสกลับไปเกมเดิมนะอันที่หนึ่งก็คือกลับไป UN การจะไม่กลับไปได้ก็คือสหรัฐต้องเห็นพ้องกับเราว่า กัมพูชาประพฤติตัวไม่ดีนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องฟ้องสหรัฐก่อนฟ้อง UN ซึ่งตอนนี้เท่าที่ฟังยังไม่เห็น ทำซะหน่อย แล้วก็เท่าที่ทราบก็คือทางกัมพูชากำลังจะฟ้องแล้ว แล้วเรากำลังเตรียมเพราะเขากำลังจะฟ้องไปเอาให้ทันก็แล้วกัน ไม่ต้องไปแก้ตัวนะครับเมื่อฟ้องแล้วเนี่ยท่าทีตรงนั้นจะบอกชัดเจนว่าเราสามารถปฏิบัติการทางทหารได้หรือไม่นะครับ
ค่ะ
แล้วผมก็เรียนว่าการปฏิบัติการทางทหารนั้นเนี่ยอย่าไปมองว่าเป็นการรบอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเล็กเกินไปนะครับต้องได้สัดส่วนและมีเหตุมีผล การจะได้สัดส่วนมีเหตุมีผลในความเห็นที่ผมเสนอไปก็คือว่าใครมาวางล่ะ ก็คือหน่วยข้างหน้าหรือว่าหน่วยฐานช่างหน่วยข้างหน้าคือที่มันเผชิญหน้ากันอยู่ตรงนั้น หรือหน่วยฐานช่างที่ลึกเข้าไปตรงนี้เราจำเป็นจะต้องใช้กำลัง เพื่อจะไล่เขาออกไปพ้นจากตรงนั้นซึ่งการใช้ได้หลายวิธีการถ้าใช้ อาวุธระยะไกลก็ได้ใช้เครื่องบินก็ได้แต่ว่าครั้งเดียวแล้วเลิก แล้วบอกว่าเรายังถือ ปฏิญญานี้นะเรายังถืออยู่ตอนนี้มันแค่ระงับใช่ไหมขอให้กลับมาเดินแต่คุณไม่มาเดินกับเราไงคุณปล่อยให้มีการวางระเบิดอะไรต่างๆได้เนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกปลอดภัยเราต้องจัดการซะก่อน ตอนนี้ถ้าจะปลอดภัยได้ยังไงในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็มีลาดตระเวนอยู่2อย่าง คือลาดตระเวนเก็บกู้วัตถุระเบิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
กับลาดตระเวนร่วมกัน ถ้าลาดตระเวนร่วมกันก็จะรู้เลยว่าคุณจะเดินไม่เดินโดนไม่โดนมันจะรู้กัน มันจะสร้างความปลอดภัยให้ทหารได้นะครับเราก็มีข้อเสนออื่นๆก็คือเราอาจจะต้องติดตั้งเซ็นเซอร์ติดตั้งกล้องอะไรก็แล้วแต่นั่นคือระยะยาวแต่ว่าระยะสั้นเนี่ย จะต้องทำให้กัมพูชาเนี่ยมาเป็นหลักประกันความปลอดภัยทหารเราให้ได้ก่อน นั้นโดยทั้งหมดโดยสรุปก็คือว่าเราจะต้องมีความชอบธรรมทางการเมืองระหว่างประเทศซะก่อน
อืม
เรื่องอื่นก็ว่ากันไป
ค่ะคือต้องมีความชอบธรรมทางการเมืองระหว่างประเทศซะก่อนแต่ว่าทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศเมื่อวานนี้ก็บอกว่ามีการทำหนังสือนะคะไปที่AOT ก่อนละคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวใช่ไหมคะของอาเซียนนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวถามทางคุณนิกรเดชนะคะโฆษกกระทรวงต่างประเทศว่าจะมีการทำหนังสือไปสหรัฐหรือมาเลเซียหรือเปล่าทางด้านคุณนิกรเดชก็บอกว่ามีแน่เพราะว่ายังไงก็ต้องมีการแจ้งทราบแล้วก็ต้องมีการประท้วงไปในเรื่องของออตตาวาด้วยเพียงพอไหมคะเพียงพอ
ใช่ คือเนี่ยได้แต่ว่าช้าไปนิดไงเขาจะไปก่อนแล้วเราต้องไปแก้ตัวอีกรอบนึง
อืม
คือต้องฉับพลันเลยเรื่องนี้มันเร็วแล้วมันชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าพื้นที่ที่เข้ามาในค่อนข้างลึก
ค่ะ
นะครับแล้วก็มันเป็นวัตถุระเบิดสังหารบุคคลซึ่งประเทศไทยไม่มีไอ้ก็ต้องพูดให้ชัดพูดให้เขาเข้าใจว่าชัดว่าเราไม่มีเป็นฝั่งเขามาวางแน่นอน แล้วก็เขาไม่พยายามที่จะมาร่วมลาดตระเวนอะไรกับเราใช่ไหมที่เขามีข่าวอยู่เรื่องนี้รีบเสนอไป
ค่ะ
แล้วผมก็ยังเรียนนะครับว่าถ้าเรา หยุดอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นภาวะเดิมภาวะเดิมคือไม่มีข้อตกลงใช่ไหม พอมีข้อตกลงปั๊บที่เขาลุกล้ำอยู่ที่เขาได้เปรียบไปอยู่ยังคงที่
ค่ะ
กลายเป็นว่าเรากลับไปอยู่สภาวะที่เขาได้เปรียบเรา
อืม
มันจะกลับไปตรงนั้นดังนั้นเราต้องทำให้เขาได้เปรียบโดยการบังคับให้กลับมาที่ไอ้ปฏิญญานี้ให้ได้การจะบังคับกลับมาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่ทำอะไรเลยแล้วอยู่ดีว่าเดินไปแบบเดิมก็ได้ อย่างนี้คุณเสียคนเท่ากับประเทศไทยไม่มีอะไรดังนั้นคุณจำเป็นต้องแสดงอะไรสักอย่างซึ่งมันเป็นไปได้สองอย่างอย่างแรกผมเสนอก็คือการใช้กำลังอย่างจำกัดนี่
อืม ค่ะ
อีกอย่างคือ สร้างข้อเรียกร้องใหม่ ก็ได้ที่มันฟังดูแล้วหรืออยู่ในส่วนนั้นก็ได้แต่เป็นส่วนขยายออกมาให้ชัดเจนว่าคุณจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมให้เรามั่นใจว่า มันจะต้องไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาก็คือว่าบังคับให้เขามาเดินลาดตระเวนร่วมซึ่งนั้นเขียนคร่าวๆใช่ไหม
ค่ะ
บังคับให้มาตรงไหนตรงไหนต้องว่ากันไป อันนี้ก็อาจ จะทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยสร้างความปลอดภัยกับคนของเราเองก็ได้นี่แบบเบานะ แต่กับเห็นผมเนี่ย ไอ้ตรงนั้นไม่ให้มันอยู่หรอกไม่จำเป็น
อืม
ก็โจมตีได้เลยเพื่อความปลอดภัยของเราเอง
ค่ะพี่ปุ้มว่าตอนนี้เราสร้างเงื่อนไขที่สร้างความชอบธรรมอย่างที่เสนงว่าเนี่ยพอหรือไม่อย่างไร
ผมเห็นด้วยกับพี่โหน่งนะครับว่าจริงๆแล้วยังไม่พอ
ค่ะ
นะครับเพราะจริงๆสัญญาสันติภาพเนี่ยผมเห็นด้วยกับพี่โหน่งว่าคนอาจจะวิพากษ์สัญญาสันติภาพเยอะนะแต่ผมว่ารอบนี้เราได้เปรียบ
ใช่
ไอ้สัญญาสันติภาพอันนี้เราได้เปรียบหนึ่งเนี่ยความที่ประธานาธิบดีโดนัลด์เจทรัมป์อยากได้ quick win ของตัวเอง
อืม
ก็ไม่ได้รู้สถานการณ์อะไรมากหรอกแต่ว่าบีบเลย
อ่า
จะเห็นได้เลยนะว่าฮุนมาเนตหน้าไม่ค่อยดีนะ
อืม
วันที่เซ็นสัญญาคือรู้ว่าตัวเองเสียเปรียบ
ใช่
ทั้งในพื้นที่เสียเปรียบทั้งไอ้ความชอบธรรมมากกว่า
อืม
เสียเปรียบความชอบธรรมแล้ววันที่ นายกอนุทินเข้ามารับตำแหน่ง
ค่ะ
คุณศรีหศักดิ์พวงเกตุแก้วมารับตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยไอ้ความชอบธรรมของประเทศด้วย action ต่างๆเนี่ย
อืม
มันกลับมายืนอยู่ในจุดที่เรา
ค่ะ
ได้เปรียบนะครับพอเซ็นสัญญาเราก็ได้เปรียบแล้ววันนี้เราก็จริงๆก็ยังได้เปรียบอยู่
อืม
เพราะว่า เราทำถูกต้องมาตลอดตามขั้นตอนถอยอาวุธหนักใช่ไหมแล้วก็เคลียร์ทุ่นระเบิดเคลียร์ทุ่นระเบิดเนี่ยต้องเคลียร์ร่วมกัน
ค่ะ
อืม
เขมรไม่เคลียร์กับเราเราก็ต้องออกข่าวว่าเขมรไม่เคลียร์กับเราแต่เราต้องเคลียร์ นะครับแล้ว สิ่งที่พี่โหน่งพูดเนี่ยดีที่สุดเลยก็จริงๆแล้วคือต้องฟ้องสหรัฐต้องฟ้องจีนอย่าลืมจีน
อืม
จีนก็ยังมีอำนาจเหนือเขมรอยู่เยอะ นะครับแล้วจีนเองก็เป็นผู้สังเกตการร่วมกับอาเซียนมาตั้งแต่ตอนที่ ท่านนายกอันวาอิบราฮิมเป็นคนจัดใช่
ครั้งแรก
ค่ะ
ไหมฟ้องอาเซียนแล้วก็ฟ้องสหประชาชาติ
อืม
อันนี้ต้องฟ้องอยู่แล้วนะครับแล้วต้องไปอย่างที่พี่หน่งว่าเนี่ยวันสองวันเนี่ยต้องไปทั้ง4กระบวนการเนี่ยพร้อมๆกัน
ค่ะ
นักการทูตของเราในแต่ละประเทศก็ต้องเดินพบเลยรัฐมนตรีต่างประเทศหรือกระทรวงการต่างประเทศของเขาให้รู้ว่า เนี่ยเรามีความชอบธรรมนะในขณะเดียวกันผมคิดว่าที่สิ่งที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์คือบิ๊กเล็กพูดเนี่ย ก็ชัดเจนอยู่นะ ว่ามียุทธการทางทหารที่อาจจะมีการคุยกันในสภาความมั่นคงแห่งชาติแต่แน่นอนเรื่องยุทธการทางทหารยุทธวิธีบางอย่างนั้นมัน
พูดไม่ได้
บอก ผู้สาธารณชนไม่ได้ฝั่งเขารู้หมด
ค่ะ
นะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งที่พี่โหน่งพูดเนี่ยสำคัญก็คือจริงๆแล้วเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ย เรามีความชอบธรรมในการเคลียร์เลย
อืม
นะครับแล้วจะเคลียร์ไปถึงตรงไหน แน่นอนทุกคนก็ต้องบอกเอ้ยต้องหลายคนอาจจะบอกเราก็เคลียร์ได้เฉพาะเขตแดนเราไม่จริง จริงๆเราเคลียร์ได้หลายพื้นที่เลย เพื่อที่เราจะป้องกันภัยคุกคามเราเคยคุยกันที่เนี่ยพี่นงก็อยู่คุณเมย์ก็อยู่ใช่ไหมภัยคุกคามจากฝั่งเขาเนี่ยมันยังมีภัยคุกคามอยู่แล้วจริงๆยุทธการทางทหารตอนที่เกิดการพบกันครั้งแรก ของที่อาเซียนน่ะแล้วมีการเซ็นปฏิญาอะไรกันเนี่ย เรายังไม่สะเด็ดน้ำเราก็พูดตลอดว่ายุทธการทหารเรายังไม่สะเด็ดน้ำเรายังมีพื้นที่ยุทธศาสตร์หลายพื้นที่ที่เราต้องการเพื่อคุมสภาพทางชายแดนได้ แล้วก็พื้นที่ทางวัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมปราสาทต่างๆเนี่ย ยังถูกล้อมยังถูกอะไรอยู่เราก็เคยกันคุยกันเรื่องปราสาทตาควายจริงๆมันไม่สะเด็ดน้ำ รอบนี้เราจะไปอยู่ดีๆจะไปรุก เขาให้สะเด็ดน้ำมันก็คงไม่ใช่เพราะจริงๆก็ไม่ใช่ชรุกแต่ด้วยข้ออ้างในการเคลียร์ทุ่นระเบิดเนี่ยอย่างที่พี่เสนงว่าเนี่ย ได้หมดเลย
อืม
จะเครื่องบงจะเครื่องบินลุยได้เลยแต่มาจากขั้นตอนหลังที่พี่นงพูดก็คือฟ้องคนให้ครบคน
อ่า
แล้วเราบอกว่าเรากำลังทำตาม
ค่ะ
สัญญาสันติภาพใช่ระงับขั้นตอนต่อไปก็คือการคืนเชลยศึกสงครามถูกไหมครับเพราะไอ้ขั้นตอนทุ่นระเบิดเนี่ยมันไม่ครบ แล้วมันมีการมาวางทุ่นระเบิด ในพื้นที่ในเขตแดนเราเข้ามาลึกด้วย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราขอเคลียร์หมด
อืม
ริมชายแดน แล้วเราไม่ต้องไปบอกหรอกว่าเราเคลียร์เฉพาะในชายแดนเราเคลียร์ไปเถอะ
คือตรงนี้ผมเรียนตรงนี้ว่าเราต้องมีข้อเรียกร้องที่แข็งแรงหน่อย
ใช่
ค่ะ
นะครับ ซึ่งผมอาจจะแข็งแรงไปนิดนึงผมบอกโจมตีเลยอย่าเสียเวลาเลยฟาดเลย ตรงนั้นอ่ะ
ฟาดได้ไหมประเด็นคือ
ตรงนี้มันมีคำอย่างนี้
คนไทยอยากให้ฟาดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
คือเดิมครั้งแรกเนี่ย มันยังไม่มีอะไรกันใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
พอไม่มีอะไรกันปั๊บเนี่ยเขาโจมตีเราเราจึงป้องกันตัวเองโดยชอบอันนี้โอเค
ใช่
แต่ครั้งที่สองเนี่ยซึ่งผมก็เคยพูดไว้ว่าถ้าสมมุติว่าเราไปตรวจสอบโดยใช้ AOT หรือว่าใช้ดาวเทียมเทียมเนี่ยพบว่าเขาไม่ย้ายกำลังออกไปเกี่ยวอาวุธหนัก เราก็มีสิทธิ์ที่จะโจมตีเพราะเรากลัวอาวุธหนักเนี่ยเคยทำร้ายประชาชนใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกัน เป็นทุ่นระเบิดที่ทำร้ายทหารของเรา ดังนั้นเนี่ยเราต้องจัดการกำจัดมันแต่วิธีไหนแล้วแต่ถ้าผมเห็นง่ายๆก็ฟาดตรงนั้นเลยให้เขาถอยไปก็แค่นั้นเอง
ผมก็เห็นด้วยกับพี่หนงก็คือที่ผมบอกอะเคลียร์ไปอะไม่ต้องมาบอกว่าเขตแดนใครอะเราเคลียร์เพราะมันเป็นภัยคุกคาม
ใช่
ถึงอยู่ฝั่งเขามันก็เป็นภัยคุกคาม
แต่เติมนิดนึงแต่ต้องจำกัดนะตอนที่ฟังเนี่ยคือกองทัพบกเรืออากาศเขาจะพร้อมหมดไม่ได้ครับคือไม่ใช่ทั้งแนวต้องจำกัด
ถูกไหมครับ แล้วเวลาพูดอย่างเงี้ย พี่โหน่งก็รู้ดีว่าในเชิงข่าวกรองเนี่ยเราก็ต้องบอกฝ่ายข่าวกรองของมหาอำนาจ
ใช่
อืม
ต้องมีการประสานว่าเรากำลังดำเนินการเรื่องนี้เป็นไปตามข้อตกลงที่เราต้องเคลียร์ทุ่นระเบิดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ใช่ออกมาแถลงต่อสาธารณชนแต่พอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ก็พูดอีกทีได้
รัฐบาลต้องมีคำอธิบาย
อ่า
ซึ่งวันนี้ผมขออนุญาตพี่โหน่งนิดเดียวครับผมว่าวันนี้นายกอนุทินเนี่ยคือวันนี้ให้ปล่อยให้
ค่ะ
รัฐมนตรีกลาโหมเป็นคนแถลง แต่จริงๆ ผมต้องขออนุญาตแนะนำ โดยประสบการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยผมคิดว่านายกเดินและให้สัมภาษณ์เนี่ย บอกว่า ไม่ยกเลิกสัญญาแต่ระงับการใช้เนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่ามันอยู่ในจุดที่นายกน่าจะมีท่าทีเป็นทางการ ท่าทีเป็นทางการก็คือ มีคำแถลงหรือ คำประกาศแถลงการของนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกอาจจะยืนอ่านเอง
ค่ะ
แล้วบอกว่าเราเชื่อมั่นในสัญญาสันติภาพ แต่วันนี้เนี่ยมีความสูญเสียที่เกิดขึ้นด้วยอาวุธเชิงรุกคือบรรทุกระเบิดในเขตพื้นที่เราเราจำเป็นต้องมีการเคลียร์พื้นที่ตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็เรายังไม่ระงับหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นภาษาที่ชัดว่าเรายังเชื่อมั่นในคำสัญญาสันติภาพ แต่วันนี้ยังไม่เป็นขั้นตอนต่อไป เพียงแต่ว่าเราต้องทำขั้นตอนเรื่องทุ่นระเบิดให้จบถ้าเป็นแถลงการอย่างเงี้ยมันออกไปทั้งโลก
อืม
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วนายกก็จะดูเหมือนว่าไม่ได้เดินหนีนักข่าว
อืม
ค่ะ
นะฮะพูดระงับเนี่ยวันนี้มันเนี่ยคุณเมย์เสนงกับผมก็ต้องมานั่ง
จะตีความใช่ไหม
ระงับคืออะไร
เออใช่คนจะตกลงระงับกับยุติระงับกับเลิก
ใช่ไหม อายุตินะไม่ยุติเพราะเราได้เปรียบ
เออ ระงับคืออะไรคะ
แต่ระงับก็คือจริงๆก็คือจริงๆแล้วเรายังไม่สามารถเดินไปขั้นตอนต่อไปในการปล่อยเชลยศึกได้เพราะเรื่องทุ่นระเบิดยังไม่จบเพราะมันเป็น4ขั้นตอนถูกไหมฮะถอยอาวุธหนักทุ่นระเบิดนี่แต่จริงๆแล้วอย่างที่พี่หนงว่า1เคลียร์ทุ่นระเบิด2เราอาจจะแบบถ่ายพูดท่าถ่ายดาวเทียมเนี่ยอาวุธหนักยังไม่ถอยเลยแล้วเราก็ฟ้องโลก
อืม อืม
ถูกไหมฮะแล้วเราก็แถลงถ้าแถลงอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วพลเอกณัฐพงศ์หรือว่าท่านศรีหศักดิ์จะดำเนินคู่ขนานไปการทูตพูดภาษาเพราะหน่อยทางทหารพูดภาษาแรงหน่อยมันก็เดินคู่กันไปได้แล้วเราก็ไม่ต้องมาตีความกันพอมาตีความอย่างเงี้ยก็จะมีการบางคนเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะ บางเรื่องเช่นกระแสชาตินิยมมันจะเกิดแต่มันอาจจะกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ทำให้เกิดกระแสชาตินิยมขึ้นมาซึ่งเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เราไม่ได้ไม่รักชาติแต่ว่าเอาเรื่องของผลประโยชน์ประเทศชาติอธิปไตยประเทศชาติมาทำการเมืองมันไม่ได้
อืม
นะวันนี้นายกเนี่ยจะต้องทำตัวเป็น สุภาพบุรุษที่เข้มแข็ง
ค่ะ
นะครับแล้วท่านนายกปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ในการให้ยืนให้สัมภาษณ์ <laughs> เป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าไม่มีรองนายกความมั่นคงถูกไหมอธิบายที่แล้วยังมีคุณภูมิธรรมเวชยชัยใช่ไหมวันนี้นายกคุมเองคุมปกครองเองเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
ค่ะ
แล้วเป็นประธานกตร.เอง ตำรวจเพราะฉะนั้นตำรวจตระเวนชายแดนอะไรขึ้นกับท่านหมด
ค่ะ
ท่านลงพื้นที่วันนี้ถูกแล้วเพียงแต่นิดเดียว ถ้าชัดเจนในเรื่องคำจำกัดความเรื่องระงับนะ ด้วยคำพูดของท่านเองนะ มันจะทำให้ทุกอย่าง เดินไปได้ด้วยดีองคาพยพก็จะเดินได้
ค่ะ
คือตอนนี้เราติดกับดักตรงที่ว่าทางผู้นำฝ่ายการเมืองเนี่ยไม่ค่อยอยากที่จะพูดออกสื่อทั่วโลก ประเด็นอยู่ตรงนั้นนะตั้งแต่คราวที่แล้วละ มันจะหลบไปทางไหนรู้ให้ข้าราชการประจำพูดมันก็ไม่มีน้ำหนักไง
ครับ
เทียบกับเขาไม่ได้นะครับทำให้เราเสียเปรียบอยู่ตลอดเวลามันจะกลับมาตรงที่ผมเรียนแต่แรกว่าเราต้องสร้างความชอบธรรม
ครับ
ความชอบธรรมต้องเกิดจากการแถลงที่ชัดเจน
ใช่
แล้วก็เกิดว่าเราจะทำอะไรนะครับแล้วก็ต้องขู่ด้วย บอกให้ไม่ได้แล้ว
ต้องขู่ด้วย
ไม่ได้แล้ว ต้องยังไงยังก็ว่ากันไปเลยเป็นผมก็โอเคคุณ ไอ้ที่บอกระงับเนี่ยเราบอกว่าเราจะต้องคุณต้องทำไอ้นี่ให้เรา
อืม
ไม่งั้นเราไม่ยอม
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ยังงงๆอยู่วันสองวันเนี่ยไม่ต้องพรุ่งนี้ต้องพูดแล้วล่ะ
เอ๊ะเหมือน
จริงๆวันเนี้ย ไปที่กันทรลักษ์ไปที่ศรีสะเกษเนี่ยควรจะต้องพูดละ
ศรีสะเกษนะ
เอ๊ะแต่เมื่อวาน
แถลงเต็มรูปใช่ไหม
แถลงเป็นเรื่องเป็นราว
อ๋อเต็มรูปใช่ไหมคะแต่เมื่อวานนี้นายกให้สัมภาษณ์เหมือนจะพูดเรื่องของการระงับค่อนข้างชัดเจนเดี๋ยวให้น้องไปหาเสียงมาให้แป๊บหนึ่ง
ใช่ฮะแต่มันยังมีการตีความไง
ค่ะ
คือที่พี่โหน่งพูดกับผมพูดเนี่ยพอเป็นแถลงการของนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันจะถูกแปลเป็น statement
อ
ภาษาอังกฤษเป็นภาษาจีนหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ื ม อ๋ออันนี้คือต้องเหมือนแถลงเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ
แล้วก็ ชัดว่า
ค่ะ
เฮ้ยเราระงับเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่าเราไม่เอาสัญญาสันติภาพเรายังอยากให้เกิดสันติภาพ
ค่ะ
แต่ว่าเขมรทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องดำเนินการอย่างนี้เป็นความชอบธรรมของเราในการดำเนินการเพื่อปกป้อง
ค่ะ
นะปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของทหารเราของชาวบ้านเราไม่ใช่เฉพาะทหารนะชาวบ้านก็อาจจะเดินโดนกับระเบิดได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วเราก็ขู่หน่อย
เออ
ว่า ขู่เชิงปลอบอะอย่างที่พี่หน่งว่าเลยอย่างเงี้ย มาจัดการทุ่นระเบิดด้วยกันสิอย่ามาปฏิเสธ แล้วก็มาตะเวนแล้วลาดตระเวนร่วมกันสิอย่าปฏิเสธ
อืม
ไม่งั้นเราจะ ทำตามขั้นตอนการปฏิบัติการของเรา คือ rules of engagement ของเราแล้วมาว่าเราไม่ได้นะ
อืม
พอจบตรงนี้ปั๊บเนี่ยเขมรก็ดิ้นเองอะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะในเรื่องของการทูตกับการทหาร แถลงการเป็นทางการเนี่ยมันสำคัญ
ค่ะ
สรุปแล้วก็คือสร้างความชอบธรรมในการใช้กำลังผมใช้ภาษานี้ตลอดเวลา
อ่า
นะ
ค่ะ
สร้างความชอบธรรมจะยังไงก็ว่าไปรู้เลี้ยงให้ครบเลยคนจะรู้ว่าเดี๋ยวจะเกิดเรื่องนี้ถ้าคุณไปขัดคุณไม่ยอมทำตามนี้ต้องเกิดพอเขารู้ว่าจะเกิดเนี่ยเขาไม่มายุ่งกับเรา
ใช่
อ่า
แค่นั้นเอง
ค่ะ
คือคนนี้ทั้งคนไทยและต่างประเทศ
โดยเฉพาะต่างประเทศนะคนไทยอย่างนั้นนะ
นะฮะ โดยเฉพาะต่างประเทศแต่คนไทยอยากลุยอยู่แล้วผมเองในใจเนี่ยผมก็พูดตรงๆผมก็บอกลุยให้จบแต่ผมก็มาพูดกับพี่โหน่งกับที่นี่แล้วนี่
เออ เออ ค่ะใช่
ลุยให้จบวันนั้นลุยให้จบ
แต่มันต้องมีความชอบธรรมมีการสร้างความชอบธรรม
แต่ เดี๋ยวต้องมาถามอีกว่าใครสั่งหยุดยิงก็เลย
เออ
ทีนี้จะลุยได้เนี่ยเติมซะเลยให้จบนะครับพอเราสั่งไปแล้วสมมติว่าผมเอาไปแบบผมเนี่ยก็คือโจมตี
ค่ะ ค่ะ
อย่างจำกัดเนี่ยนะ แล้วเขาโจมตีกลับมาแรงเลยเนี่ย ยาวเลยเอาทีเดียวจบเลย
อืม ดิฉันมีสายของท่านโฆษกกองทัพบกค่ะพลตรีวินไทยสุวารีเสตอสนะคะโฆษกกองบัญชาการกองทัพบกอยู่ในสายกับเรานะคะสวัสดีค่ะเสตอสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์สวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะเมย์อยู่กับพี่ปุ้มสุรนันท์แล้วก็เสนงพลโทพงศกรด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
อ๋อครับผมสวัสดีเสนงแล้วก็พี่ปุ้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านโฆษกครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนถามค่ะเห็นทางด้านของกองทัพบกนะคะบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเห็นเสตอสแถลงเอาไว้เหมือนกันบอกว่าตกลงจุดที่ทางด้านของทหารกัมพูชาเขาลุกล้ำเข้ามาในตรงห้วยตามาเรียเนี่ยพิกัดคือลึกเข้ามาในพื้นที่ของแผ่นดินไทยเนี่ยไกลเท่าไหร่นะคะพี่ตอสคะ
คือ จริงๆการเข้าเนี่ยมันเหมือนกับการแอบเข้ามาแล้วก็แอบออกไปเนี่ยซึ่งน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะว่าเครื่องกีดขวางที่เราทำไว้เนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะเหมือนถาวรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คงจะถ้า ไม่มีเขาเรียกถ้าไม่มีวินัยเนี่ยก็จะเข้ามาในลักษณะแบบนี้เองก็เคยเกิดขึ้นมาบ้างแล้วในพื้นที่อื่นๆนะครับพื้นที่ตาคลายก็เคยมีครับตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ เห็นบอกว่าก็คือการแอบเข้ามาในรื้อถอนแนวลวดหนามเหรอคะเมื่อวันที่9พฤศจิกายนอันนี้ใช่ไหมคะเสตอสคะ
นะ ใช่คือโดยส่วนใหญ่เนี่ย <coughs> คือเดิมเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ทางกัมพูชาเนี่ยเขาควบคุมอยู่ มันน่าจะอยู่ในแต่ก่อนเนี่ยที่เขาพยายามเข้ามาควบคุมหลังจากปี54เพราะมันเหมือนกับพื้นที่ที่เขาอ้างสิทธิ์อ่ะ
ค่ะ
4.6 ตารางกิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเนี่ยจะควบคุมอยู่แต่เขาเพิ่งถอยออกไปเนี่ยช่วงประมาณทักต้นเดือนตุลาเพราะว่า มุมที่เขาอยู่ตรงนั้นนะพอหลังจากที่เราได้ภูมิเกลือแล้วเนี่ยผมว่าตรงนั้นมันอาจจะเป็นที่ไม่ปลอดภัย ในทางทหารนะเขาก็เลยออกไปพอออกไปเราก็เลยไป
ค่ะ
สถาปนาให้มันมีความมั่นคงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีการวางแนวเครื่องกีดขวางอะไรต่างๆนะก็คงลักษณะเหมือนบางทีเหมือนยุแย่นะครับแล้วก็คือเอาเปรียบน่าจะเป็นแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งถ้าดูจากแผนที่ค่ะท่านโฆษกคะก็คือว่าจะเห็นว่าห้วยตามาเลียเนี่ยก็คืออยู่ระหว่างภูมะเขือกับเขาพระวิหารถูกไหมคะแล้วลึกเข้ามาในแผ่นดินไทยเห็นบอกว่าประมาณสัก1กิโลเมตรถือว่าลึกเข้ามาไกลเหมือนกันนะคะถ้าดูจากเส้นของแผนที่ขอบอะค่ะ
ใช่ครับ ใช่คือเส้นนั้นนะเป็นเส้นปฏิบัติการที่ตอนหลังเนี่ยหลังจากที่เรามีเหตุปะทะเราจะยึดเส้นนั้นเป็นเส้นปฏิบัติการของเราไงถ้าเรามองจากเส้นหลังๆเนี่ยเราจะมองที่เส้นนั้นละเพราะเราเปลี่ยนทัศนคติใหม่เดิมเนี่ยเราจะมอง
ค่ะ ค่ะ
คือพอเป็นเส้นที่เป็นพื้นที่เขาอ้างสิทธิ์ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้เข้าไปทำอะไรด้วยข้อตกลงของ MOU นะครับ
ค่ะ
แต่พอตอนนี้พอพูดถึงเส้นส่วนใหญ่เราจะข้ามไปที่เส้นนั้นละ
อ่า
เรา เขาเรียกเราเส้นสมมติฐานของเราจะขยับไปเป็นเส้นนั้นพอมองจากเส้นนั้นเราเลยเห็นว่ามันจะเข้ามาเนี่ยอยู่ในพื้นที่จากเส้นนั้นเข้ามาน่าจะประมาณ1 กิโลแต่จริงๆแล้วถือว่ายังเป็นพื้นที่ที่เขาอ้างสิทธิ์นั่นแหละครับผม
อืมค่ะแต่ประเด็นก็คือว่า9พฤศจิกาถ้าเขามีการเข้ามาลักลอบแล้วก็วางระเบิดในตอนนั้นแล้วก็มีการ
ครับ
รื้อแนวรั้วลวดหนามเนี่ยมันก็คือหลังที่เรามีการไปเซ็นสัญญาที่มาเลเซียคือ26ตุลาคม อันนี้ก็ถือว่าเขาละเมิดข้อตกลงชัดเจนไหมคะเสตอสคะ
คือถ้าเรื่องข้อตกลงอะผมว่าเขาละเมิดตลอดนะครับวันนี้เองเนี่ยถ้าเราพูดถึงละเมิดอะไรบ้างยังไงก็ละเมิดอยู่แล้วเรื่องของ
อืม
MOU43 แทบทุกพื้นที่นะครับในการที่หนึ่งก็คือเข้ามาในพื้นที่ทับซ้อนแบบลักษณะเหมือนกับ
ค่ะ
มีท่าที จะใช้กำลังว่าอย่างเงี้ยเช่นเข้ามาขุดคูเลตอย่างเงี้ยผมว่ามีแทบตลอดแนวเลยจะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นเพียงแต่ว่า ตอนเนี้ยหลังจากเมื่อช่วงกรกฎามาเนี่ยเราค่อนข้างจะเข้มงวดนะเพียงแต่ว่าเมื่อมีข้อตกลงหยุดยิงขนาดนั้นเขาบอกให้หยุดตรงไหนหยุดตรงนั้นไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยทำให้ เรามีมุมในการที่จะมองอยู่สองอย่างสองส่วนส่วนแรกก็คือเรามองว่าข้อตกลงหยุดยิงหยุดตรงไหนใช่ไหมครับอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะส่วนแต่ว่าถ้าเป็น
ค่ะ
เงื่อนไขกติกาเดิมเนี่ยนะเราก็จะมองว่าบางทีพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยมันเข้ามาทำอะไรเนี่ยมันก็ไม่เหมาะอยู่แล้วมันไม่เป็นไปตามหลักที่ตกลงกันไว้ครับผม
ค่ะ ค่ะ